ครับสวัสดีครับตอนเช้าเช้าเลยนะครับวันนี้ ไปส่งสองโตครับมื้อนี้แต่ แต่แต่แต่นะครับนี่ที่เขาถ่ายคลิปลงไปคลิปก้อนนี่หมูมันอยู่นี่สองโตตัวนี้ผมจะไปส่งน่านครับเชียงรายนะครับ แต่พี่น้องกะ โทรมาสั่งแล้วครับแต่ว่ากลับเดี๋ยวไปส่งอยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับสองโต ตัวหนึ่งอยู่ช่องเม็กตัวหนึ่งอยู่ บุญทลิกนะครับเนี่ยอยู่จังหวัดอุบลเขาเอง บัดนี้ก็เลย จะได้ไปส่งแค่สองโตนะครับ อยู่ ภาคเหนือ น่านกับเชียงรายแต่ว่ากลับมาเมื่อนี้ผมก็เช็ดอีกจักโตอยู่หรอกครับ เอาไปไว้เพื่อนึงนะครับกันพี่น้อง อ่าโทรมาระหว่างทางก็อาจจะได้ส่งเลยนะครับก็บ่ฮู้ว่ามันสิแล้วหรือบ่ไปส่งสองตัวนี้แล้วก็กลับมาเที่ยงๆแล้วนะครับ อ่า แล้วก็จะได้มาประกอบพวกนี้นะ มาประกอบพวกนี้มันก็จักสิแล้วหรือบ่ นี่นะครับ เหล็กที่เราเตรียมไว้เซตนี้สิ ยังเหล็กอยู่อีกสี่ตัวนะครับประกอบสี่ตัว ก็หวังว่ามันจะแล้วนะ เพราะว่าพี่น้อง มักมักจะ สั่งระหว่างทางตอนผม ไปส่งแล้วนะครับแต่ผานนะมันก็ มีเจ้าของทุกตัวอยู่แล้วอยู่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 รถนั่นนะ ผมก็จะอ่ะรถนี่ก็จะคิดว่าจะเอาไปเผื่อจักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อพี่น้องสั่งระหว่างทางเพราะว่าสองตัวนี้แถบบ่ได้อีหยังเลยนะครับกำไรมัน มันก็มีกำไรอยู่ครับแต่ว่ามันกำไรน้อยนะครับสองตัวนี่มันไปถึง เชียงรายถึงน่านมันมันพันกิโลนะครับพี่น้องผมอยู่จังหวัดอุบลอยู่อำเภอโขงเจียม พันกิโลนะครับบ่เป็นธรรมดาไกลไกลไกลมากนะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังมันได้รับปากไปแล้วก็ต้อง ไปส่งนะครับ เพราะว่า มันก็ต้องไปส่งมันรับปากเขาไปแล้วนะครับแต่ว่าผานผมเนี่ยบ่มีมัดจำจักบาทนะครับไปเก็บหน้าบ้านทุกบาททุกสตางค์นะครับเบอร์โทรสั่งกระศูนย์แปดแปดหนึ่งศูนย์เก้า สี่สี่สองสี่ ศูนย์แปดแปดหนึ่งศูนย์เก้าสี่สี่สองสี่นะครับ นะ โทรมาสั่งกันได้นะครับแอดไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับผม แอดไลน์กับเบอร์นี้เลยนะครับ ใบผานเท่าใส่ใบยี่สิบสี่นะครับมีใบไห่บ่ได้แค่สลักใส่สำหรับรถคูโบตารุ่น L สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับหรือว่ายันมาก็จะเป็น เอ่อสามสิบเก้า ห้าสิบเอ็ดนี้ได้นะครับผม อ่าพิกัดเทียบให้มัน ประมาณคูโบตาห้าสิบแรงนะครับรุ่น L นะครับประมาณนี้กำลังดีกำลังดีนะครับ ถ้าไปใส่นอกเหนือจากนี้ได้บ่ก็ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่า ความเหมาะสมอาจจะบ่ อาจจะบ่เท่ารุ่นรุ่น L นะครับ บอกผิดไปบ่วะครับสำหรับคูโบตารุ่น L สี่สิบ ห้าสิบแรงประมาณนี้นะครับโทรมานะครับผม ผมเห็ดทุกวันนะครับเห็ดทุกวัน อันนี้ก็จะไปส่ง กำลังจะออกเดินทางแล้วนะครับผม ไป ออกเดินทางแล้วนะครับบ๊ายบาย